ส่วนพี่น้องผู้ใดอยู่อีสานมาเบิ่งใจเกินร้อยนะครับถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปหน้าเวทีอรดีแบนด์วันนี้ อยู่ในใจเสมอ เอาอรดีมานำสิพาไปเก็บเห็ดเลยนี่ สิพาเข้าป่าเก็บเห็ด กินข้าวหรือยังทางนั้น สวัสดีค่ะ
เงี้ยว สวัสดีค่ะ
ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยังนอนยาวเลยใช่ไหม
ตื่นแล้วค่ะ
กินข้าวกินน้ำไปน่ะ
ขออนุญาตทุกคน
อุ้ย
อะไรนะคะ
พี่มา พี่มาหาแม่บ้านเจ้าภาพถึงแล้ว
อ๋อ ถึงแล้วเหรอคะ
เออ
เอาทำไมพี่ไม่ทำธุระก่อน
เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยโทรด้วยทางนั้น
ได้ได้ได้ค่ะ
เออล่างนาเนี่ย สระผมหรือยัง
สาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
โอเค ค่ะค่ะ
เอฟ ซี สังเกตหน้าบอสนะคะ บอสของเรามีความเขินมากๆเมื่อพูดถึงอรดีนะคะ มีความเป็นห่วงเป็นใยมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งน่ารักมากๆเลยค่ะ แค่นี้ซอก็ชื่นใจแล้วนะคะ